ก่อนจะไปเมาส์กับแม่นะคะ แม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วยค่ะ วันแรกที่เป็นพ่อเลยรู้สึกไง
งง งง
แล้วโทรหาใคร
โทรหาพี่ออย คุณธนา
รักเด็กไหม
ชอบเด็กอยู่แล้วคืออายุ สามสิบสอง ไม่มีหนี้แต่หนี้ยังเต็มอยู่เลย แต่หนี้ยังเต็มอยู่เลย ฮะ
คือชอบเลี้ยงลูกว่างี้เหรอ
ตอนนี้มันชอบไปแล้วอะแม่เขาทำงานเยอะ
เป็นคนนอกวงการหรือในวงการ
เรานอกวงการครับ อายุ สิบ เดือนเนี่ย เริ่มพฤติกรรมเลียนแบบขอป้าป้าขอบคุณครับ
อ้ำอ้ำหม่ำหม่ำมากับรถจักรยานหม่ำหมดจานกลิ้งกลิ้งหนูเก่งจังเลย
หนูเก่งจังเล ย
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโคเด้ง สนับสนุนโดย ชูชาบู สวัสดีค่ะ พบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้เสาร์เช้าๆแบบนี้นะจ๊ะแดดก็จ้าแล้วนะจ๊ะแดดเปรี้ยงแค่ไหนแม่ก็อยากจะรู้ ถ้าเราจะไปจู่โจมก็จะดูเป็นคุณแม่ที่ไม่น่ารักเรียกเขาเลยดีกว่าพอดพอดสลาน
เอาเอา มาเอามาแล้วเหรอ
มาแล้วมาหาแม่หน่อยแล้ว
โอ้ยกำลังจัดของเลยเห็นว่าแม่จะมา
เธอจัดของอะไรไว้ให้ฉัน
นี่สายแคมปิ้งไงเรียก
นี่ค่ะ คุณพอร์ช ศรัณย์นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี พอร์ชเรารู้จักกันมาตั้งนาน จะมาอยู่อยู่มีลูกอ่ะ ฉันเออฉันคือหมาอันนี้ไม่ใช่อะไรนะ คนที่ชอบอยากรู้เรื่องชาวบ้านก็คือคุณป้าข้างบ้าน อันนี้เขาอยากเป็นคุณแม่ข้างบ้าน
คุณแม่ข้างบ้านนะ
คุณแม่ข้างบ้านอยากรู้อ่ะเก้าเดือนที่เธอปิดอยู่เนี่ย ฉันต้องควานหาว่าทำไมเก้าเดือนมาปิดอะไรนักหนา
คือไม่ได้ปิดเหมือนไม่ไม่ได้เปิดเพราะเอาพูดตามตรงเลยไม่รู้จะไปบอกยังไงก็เลยไม่เอาเป็นว่าออกไปเที่ยวตามปกติก็พาลูกไปข้างนอกปกติเพื่อให้คนรู้แต่สุดท้ายแล้วคนไม่ได้สนใจเลยสนใจแต่เด็ก
พอสลันนะเขาไม่ทักเราเลยเหรอ
เขาแค่ทักอ๋อพอลูกเหรออ๋ออ๋อลูกเหรอเนี่ยมีลูกแล้วเหรอครับมีลูกแล้วครับก็คนมาเพิ่งมารู้ตอนเก้าเดือนอะไปคุยข้างในไหม
ไหนเธอจัดของอะไร
จัดเป็น feel camping
ไปดูเอาพาฉันจะมาคุยเรื่องลูกมาชัดแคมปงแคมปิ้งไป
เออมาดิดิ
นี่เหรอแคมป์ของเธอแคมปิ้ง
คือ คือปกติอ่ะเป็นแบบสายแคมป์อยู่แล้วนี่หกเดือนพาลูกไปแคมปิ้งมาแล้ว
เหรอ
ใช่
ไอตัวเล็กเข้าป่าไปอยู่แคมปิ้งอย่างนั้นเลยเหรอ
เข้าป่าเลยสวนผึ้งเข้าไปในป่าเลย
เหรอ
<laughs> เออ
แล้วนางไม่ร้องไห้งอแง
ไม่ร้องโฮมเดี๋ยวเจอแล้วจะรู้ว่าเขาเป็นเด็กแบบว่าไม่ได้งอแงเลี้ยงง่ายนี่ก็เลยไปกางไม่ได้บ่อยไงก็เลยเนี่ยมากางไว้สนอง
เออ เลี้ยงง่าย
need ตัวเองกางไว้หน้าบ้านเย็นๆก็อาจจะมานั่งชิลอะไรอย่างงี้
อืม เลี้ยงลูกไม่ค่อยมีเวลาไปกางเต็นท์กางเต็นท์ใส่บ้านตัวเองซะเลย
<laughs> ใช่
เอาไปนั่งเลย
เอานั่ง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 
วันแรกที่เป็นพ่อเลยรู้สึกไง
งงงง
ไอ้นี่ออกมาแล้วร้องเอ๊ะแล้วแล้วแล้วเห็นหน้ามันปุ๊บหน้ามันเหมือนเรา
ใช่โอ้ยตอนตอนตอนแรกยังไม่ออกเขาบอกเขาออกมาเขาตัวเล็กเขาออกมาสองโลกว่าอะไรอย่างงี้แค่งงว่าทำอะไรต่อเนี่ยเพราะเราไม่เป็นเลยไง
สิ่งแรกที่รู้สึกคืองง
งงกับว่ากว่า กับโทรหาเพื่อนเยอะแต่เฮ้ยทำยังไงวะเฮ้ยแล้วก็ใช้วิธี search อินเทอร์เน็ต
แล้วโทรหาใครโทรหาเพื่อนเนี่ยใครวะ
โทรหาเพื่อนมีโทรหาพี่ออยคุณธนา
อ่า
เพราะพี่ออยบ้านอยู่นี่ใกล้ๆกัน
เออ
ที่หาพี่พี่ออยทำยังไงวะเฮ้ยลูกนอนทำไงวะทั่วไปอ่ะวิธีการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยบางทีโทรหาแม่แม่ผมนะโทรหาแม่หรือไม่ก็
อืมอืมอืม อืม
search อินเทอร์เน็ตโทรถามคุณหมอหมอคลินิกที่ทำหน้าอย่างเงี้ย
อืม
เออเขามีเพื่อนที่เป็นหมอเด็กอะไรเงี้ยก็จะคอยถามตลอด
มีพี่น้องกี่คน
มีพี่สาวครับ
ตอนเราโตขึ้นมาเราเคยคิดไหมว่าฉันอยากมีลูกรักเด็กไหม
ชอบเด็กอยู่แล้วคือเอาจริงๆนะถ้าคิดวางแผนไว้อะคืออายุสามสิบสองไม่มีหนี้แต่หนี้ยังเต็มอยู่เลยแต่หนี้ยังเต็มอยู่เลย นะฮะ <laughs> แล้วก็มีครอบครัวมีลูก
คือชอบเลี้ยงลูกว่างี้เหรอ
ตอนนี้มันชอบไปแล้วอะมันก็มัน
เลี้ยงลูกคนเดียว
มันก็มีคนช่วยมันก็มีคนช่วยมีแม่ผมช่วยแล้วก็แต่ว่าแม่แม่เขาทำงานเยอะแล้วแม่เขาก็แบบเหมือนไม่ไม่ไม่ได้อยากแบบว่าคือเคยคุยไว้ว่าแม่แม่แม่โฮมนะ
อืม อืม เป็นคนนอกวงการหรือในวงการ
นอกนอกวงการครับ
เป็นคนนอกวงการ
คือเคยคุยกันไว้แล้วว่าเฮ้ยเขาแบบเขาอยากอยู่เฉยๆเงียบๆสิบเดือนครับ
ลูกชายตอนตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ สิบเดือนชื่อ
น้องโฮม
เรามั่นใจได้ได้ไงว่าเราเลี้ยงไหว
ตอนแรกอะไม่ตอนแรกนี่เตรียมหาพี่เลี้ยงเลยอะตอนแรกอะมีละครด้วยนะโชคดีที่ละครเขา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 ยุบโปรเจกต์พอดี
แม่ว่าเราอ่ะน่าจะเป็นเป็นพ่อที่เลี้ยงลูกได้ได้ดีนะเพราะว่าอะไรวะเราผ่านอะไรมาแยะเลยเราก็ไม่ใช่คนธรรมดาเอ
ใช่ <coughs> เราผ่านมาเยอะเราจะรู้ว่าอะไรเป็นยังไง
อ เออ ตอนเด็กๆเป็นไง
โอ้โห
เกเรไหม
เด็กๆพ่อแม่ก็ spoil
ก็เราลูกชายคนเดียวข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไร
ข้อดีก็คือก็เราก็ได้ทุกอย่างข้อเสียคือคิดว่าเราจะได้ทุกอย่างอะ
คิดว่าตัวเองระหว่างเชื่อมั่นในตัวเองกับดื้อ
เอาจริงๆไม่ใช่คนเชื่อมั่นในตัวเอง
เราดื้อ
เป็นคนดื้อ
<laughs> อ่าฉันไปคุยต่อหน้าโฮม
ได้ครับไอ้นี่
ไป
มาแล้วเชิญครับเชิญครับอ่ะพี่คิมพี่คิมมา
เย้
น้องโฮม
ไหนสิลูกไอ้หนู
อ่ะนี่มานี่มา เอาป้ามามาหาป้าไหมโอ้โหโผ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  นั่งไหมเราอ่ะ
นั่งเรายิ่งเข่าไม่ค่อยดีเราต้องนั่งทำไมเขาชื่อโฮม
เอาอย่างเงี้ย
ทำไมถึงตั้งว่าโฮม
ส่วนตัวเลยอ่ะส่วนตัวมากๆเลยชอบหนังเรื่องเชอร์ล็อกโฮมหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าคำว่า home มันคือแบบบ้านอ่ะลูกเปรียบเสมือนบ้านของเราก็เลยใช้คำเป็น
อืม
double meaning เวลาเขียนก็จะเขียนเป็น H O L M E S
อืม
home เหมือน Sherlock Holmes แต่ว่าความเข้าใจด้วยตัวเราเองก็คือบ้านบ้านของเรา
อืมเลี้ยงยากไหม
ไม่ค่อยยากไม่ค่อยงอแงมีวิธีเลี้ยงด้วย
ตื่นมายังไงทำไงในหนึ่งวันเราทำไงกับเขาเลี้ยงยังไง
ตื่นมาตีสี่ครึ่งตีสี่ครึ่งนี่ให้นมก่อนกินนมปุ๊บเขาจะกินนมเองลุกไปนอนบนเตียงโฮมคือเตียงโฮมจะแยกนะแต่ว่าอยู่ติดกันตีสี่ครึ่งก็คือจะลุกไปเอานมให้แล้วก็ไปนอนข้างๆเขากินนมเสร็จตีห้าเขาจะหลับต่อถึงประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมง
อืม อืม
หกโมงเจ็ดโมงลงมาเอามาไว้ในคอกเพื่อไปทำกับข้าวแล้วก็ทำกับข้าวเสร็จมากินข้าวกินข้าวเสร็จอาบน้ำอาบน้ำเสร็จลงมาเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็นอน
เรานอนห้องเดียวกับลูกไหมเรานอนเตียงเดียวกันกับลูกไหม
นอนห้องเดียวกันคนละเตียงเตียงผมก็จะเป็นเตียงหกฟุตเตียงลูกสามฟุต
ทำไมเธอแยกลูกนอนเป็นฝรั่งขนาดนั้นน่ะ
จริงๆจะแยกห้องด้วยอยากเลี้ยงลูกให้เป็นแบบฝรั่ง
ทำไม
รู้สึกว่าเด็กเขาได้มีความคิดเป็นของตัวเองได้เรียนรู้เร็วอย่างอย่างเวลาผมเรียนเนี่ยผมฝึกเขานอนเองด้วยหนึ่งทุ่มเนี่ยถึงเวลา อ่ะสมมติมาถึงหนึ่งทุ่มกินข้าวเสร็จอาบน้ำอ่านนิทานเสร็จหนึ่งทุ่มก็เอาขึ้นไปถึงปุ๊บผมจะอุ้มแล้วบอกเขาว่าเฮ้ยโฮมจะนอนแล้วนะลูกเดี๋ยวนอนแล้วนะครับวางแล้วออกเลยแล้วก็เปิดกล้องดูเขาก็จะดิ้นดิ้นเขาก็จะบิวตัวเองบางทีก็จะมือไปจับผ้า เราจะไม่กล่อมลูกนอนไม่งั้นเขาก็จะไม่ได้นอนด้วยตัวเอง
วิธีการเลี้ยงอีกก็เลี้ยงเลี้ยงแบบไหนนะ
คือเอาจริงๆเลี้ยงเลี้ยงแบบฝรั่งแต่ว่าวิธีการกินข้าวที่ให้กินเองเขาเขาเรียกเป็นแบบตัวย่อคือ บี แอล ดับเบิลยู
มันคืออะไร
มันคือเหมือนแบบเลี้ยงให้ลูกแบบว่าช่วยเหลือตัวเองอ่ะ บี แอล ดับเบิลยู เนี่ยเริ่มฝึกเริ่มฝึกได้หกเดือนหก
ตั้งแต่หกเดือนเราถึงจะฝึกลูกเราได้
หก ใช่เขาจะกินแบบไม่ได้เลือกถ้าเกิดว่าเลี้ยงอีกแบบหนึ่งบางทีเด็กไม่กินผักอะไรเงี้ยโฮมกินหมดใบกะเพราใบโหระพาแตงกวามะเขือเทศพอเขาหนึ่งขวบเขาจะกินเก่งแล้วพอตอนเนี้ย
อืม
โฮมเริ่มหัดใช้ช้อนแล้วเริ่มเริ่มจับช้อนมามีตัก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
งองแงไหมเนี่ยตัวเล็กเนี่ยเขามีมุมงองแงของเขาไหมเขางองแงตอนไหนเวลาไหน
หิวนมกับ
อืม
บางทีอยากอ้อน
วิธีการเลี้ยงเนี่ยเราไปหาตาม Google หรือว่าหาตามอะไร
Google ไม่ก็เข้ากลุ่มพวกกลุ่มใน Facebook อ่ะมันจะมี
ที่เป็นพ่อพ่อทั้งหลายแหล่นะพ่อแม่
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นแม่
เออ
มันจะเป็นกลุ่ม บี แอล ดับเบิลยู ก็คือมันจะเป็นกินข้าวให้ให้ลูกกินข้าวเองเลี้ยงแบบกินแบบ บี แอล ดับเบิลยู แล้วก็มีกลุ่มแม่และเด็กซึ่งบางทีผมก็จะเข้าไปถามในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าเออลูกร้องไห้เยอะครับช่วงสี่เดือนลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเด็กในแต่ละเดือนน่ะเขาจะมีการพัฒนาการที่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
พอช่วงห้าเดือนหกเดือนจะเริ่มเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นอายุสิบเดือนเนี่ยเขาจะเริ่มเริ่มพฤติกรรมเลียนแบบ
เช่นอะไรลูกทำตามยังไง
ตบมือ
อ่ะตบมือสิ
แต่เนี่ยแต่ให้ทำไม่ทำ
ถ้าคนเยอะๆเขาอาจจะไม่ทำ
พอป๊าป๊าขอรถได้ไหมขอป๊าป๊าขอบคุณคร
อัา
บอ่่านี่สอนนี่คือสอน
เนี่ยเฮ้ยตะกี้ก็ทำมืออย่างนี้
ตบมือตบมือแปะแปะอาตบมือแปะแปะยังยังไม่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ชอบแบบอารมณ์ติดๆแล้วถึงจะทำแต่ว่าเลี้ยงแบบนี้ดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือเด็กมีการพัฒนาการเร็วมากๆ
เล่นคนเดียวได้นานแค่ไหนปล่อยอยู่ในคอกเนี่ยเล่นได้นานแค่ไหน
ถ้าไม่หิวอะอยู่ได้เป็นชั่วโมง
เหรอ
ใช่หรือ
เราก็ไปนั่งดูหนังได้
เนี่ยนั่งอยู่นี่แล้วมานั่งดูหนังตรงนี้คือเขาไม่ได้งอแงอะไรมากบางทีอ่ะเขาแค่อยากให้เราเข้ามาอยู่ในนี้กับเขาเป็นเพื่อนเขาเฉยๆบางทีเขาเรียกเราอย่างเงี้ยแค่มานั่งข้างๆอย่างเงี้ยก็บางทีก็ไม่ได้มาหาเขาก็นั่งเล่นเขาเห็นว่าอ๋อมีคนอยู่ด้วย
อืม ชีวิตที่เคยเป็นอย่างเราเคยเป็นหายไปไหม
หาเยอะ
เหงาไหม
ก็นิดนึงเพราะปกติเราก็ออกนอกบ้านเนี่ย
ก็เรียกเพื่อนมา
ตอนนี้เรียกเพื่อนมา เรียกเพื่อนมาแต่มีเวลาจำกัดว่าถ้าคุณจะมาบ้านผมนะคุณจะมาเที่ยวหรือคุณจะมานู่นนี่นั่นถ้าจะมาหาเอาถ้าจะมา
อุ้ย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 
น่ารักวะคีออน
อุ้ยเขาเขา แล้วเขาก็ชอบเล่นกับใครก็เล่นด้วยเนาะเรายังไม่ได้เจอโลกกว้างไม่เคยเห็นผู้หญิงหน้าตาดีเนาะพวกนี้พวกเราหน้าตาตลกเธอถึงชอบเล่น เคยเห็นเด็กมือเห็นไหมเนี่ยเนี่ยทีมงานเราคุณย่าหน้าตาตลกนี่คุณย่าหน้าตาตลกนะ
มีอยู่สองอย่างถ้าทำท่านี้แล้วแล้วอย่างนี้นะ
เออ
เนี่ย
แปลว่า
อันนี้คืออารมณ์ดี
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างนี้แล้วแบบ คือโมโห
อายุ
นี่อารมณ์ดีโอ้ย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 
อายุ อายุ อาใช่ใช่ใช่
ให้เขาให้ของ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ให้ของอันนะอันนะ
อากูกู อาจิจู อานุนุคาดหวังไหมว่าอยากโตมาอยากให้เขาอะไรยังไง
ไม่คาดหวังอะไรเลยแค่เขาชอบอะไรรักที่จะทำอะไรแบบจริงๆอ่ะเราก็สนับสนุนเขาทุกอย่างเขาจะเป็นอะไรก็เป็นตั้งใจว่าไม่ตีลูกไม่ไม่
ไม่ตีเลย
ไม่กะจะว่าจะไม่ตีโอ้มันแรกๆก็ท้อผมอะแรกๆแบบโหเครียดอะเพราะว่าเด็กร้องไห้แล้วเราไม่รู้ไงว่า
อืม
ต้องการอะไรวะเนี่ยจะเอาอะไรเราไม่รู้อะบางทีเราเครียดเราไปนั่งเครียดอยู่ในห้องน้ำแล้วบอกทำยังไงดีวะ
เออ ทำไมเขาจะร้องไห้หิวนมเหรอ
เนี่ย อันนี้คือหิวนม
เธอไปเอานิทานมาจากไหน
นิทานเนี่ยเหรอ
ฉันไม่เคยคิดเลยตั้งแต่รู้จักกับเธอมาว่าเธอจะมีภาพนี้
มีต้องอ่านนิทาน
คืออุ้มลูกไว้อย่างเงี้ยติดตัวเป็นแบบพ่อลูกอ่อนอย่างเงี้ย
มันติดต้องอ่านนิทานนะ
เนี่ยเหรอเธอจะอ่านยังไงเธอจะต้องทำเสียงเล็กเสียงน้อยไหม
เออ นี่นี่ดุกดิกกุ๊กกิ๊กยักคิ้วหนูเล่นกระดิกนิ้วเออนะดูดูอ่ะดูดูหลิ่วตาหนึ่งตาแลบลิ้นยาวๆอ่ากระทืบเท้าทีละขาเหยียดแขนแตะฟ้า แล้วมาลูบพุง หมุนแนวสายตัว สั่นหัวจุ้งยุ่งเขย่งเท้าให้สูงมาเล่นดุกดิก
โอ้นี่คือการสอนให้เด็กอ่ะมีท่าทางต่างๆ
ใช่และและ
ท่าทางต่างๆของเด็กนี่คือเอามาจากท่าทางต่างๆของเด็ก
และคำพูดด้วย อันเนี้ยเนี่ยอ่านเล่มเนี้ยโฮมพูดครั้งแรกเลยอ่ะมัมมัม
อ้ำอ้ำมัมมัม
เออ
นี่อ้ำอ้ำมัมมัมอ่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะอ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำใหญ่ๆมากับรถไฟมัมไว้ปูนปูนอ้ำอ้ำมัมมัมมัมคำน่ากินมากับเครื่องบินน่ากินบลืนบลืนอ้ำอ้ำหม่ำหม่ำหม่ำคำเบิกบานมากับรถจักรยานหม่ำหมดจานกลิ้งกลิ้งอันนี้ก็คือการสอนให้เด็กได้ยินเสียงต่างๆจำเสียงต่างๆเช่นอย่างนี้มากับร่มชูชีพกินอร่อยฟิวฟ
ชอบฟังชอบฟัง ใชิ
วอ่่าเด็กแล้วเราก็อีกหน่อยเราก็จะถามว่าลมเสียงดังอะไรเสียงดังยังไงเสียงลมลูกฟิวฟ
เออ ฟิวฟิวิใช่อะไรอย่างนี้
ว อ่าเสียงกระดิ่งดังอะไรกิ้งกิ้งนี่คือการสอนเด็กนั่นเองแล้วเราเราเราจะต้องหมดเล่มแล้วเขาถึงจะหลับเหรอ
ใช่ ผมอ่านหมดเลยครับ
ตบมือให้ตัวเองหนูเก่งจังเล
หนูเก่งจังเล ยเก่งจังเลยตบมือหอมตบมือเลย
ย ตบมือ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  สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า มันมีแนวคิดแนวคิดหนึ่งนะพอแม่ถามหน่อยว่าคนส่วนใหญ่ได้ยินบ่อยตอนที่ที่ไปสัมภาษณ์คนส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาสอนลูกว่าลูกไม่ต้องคิดว่าติดหนี้บุญคุณพ่อแม่หนูก็เป็นตัวของหนูเองหนูไม่ต้องมาทดแทนบุญคุณไม่ต้องมาอะไรเลยไม่ต้องไม่ต้องมาคิดว่าเป็นภาระหรือเป็นอะไรเลย
ครับ อืม
เราจะสอนลูกยังไง
จริงๆแล้วผมคิดแบบนั้นเลยนะด้วยความที่ณตอนนี้ที่ผมเลี้ยงลูกเองด้วยนะแค่รู้สึกว่าณตอนนี้เขายังดูแลตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นเราอยากดูแลเขาให้เต็มที่ที่สุดให้เราให้เขาได้ความรักจากพ่อ
อืม อืม
หรือจากแม่ ให้ได้เต็มที่เลยพอถึงณวันหนึ่งแล้วอะสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องไปมีชีวิตด้วยตัวเอง
อืม
เขาก็จะไม่มีครอบครัวของตัวเองพอถึงเวลานั้นเราก็ปล่อยเขาไปเรามันก็เหมือนแบบคนขับเรือพาลูกไปส่งถึงฝั่งอะคือจริงๆแล้วเราสอนในเรื่องต่างๆแรกๆเนี่ยก็จะมีสอนอย่างเช่นอย่างที่เมื่อกี้ทำให้ดูว่าขอของครับแล้วขอของนะครับอันนี้น้องโฮมจะกินนมน้องโฮมร้องไห้ไม่เอาไม่เอาน้องโฮมใจเย็นๆค่อยๆใจเย็นๆให้เขาให้เขาไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนใจร้อนให้เขารู้จักรอรู้จักฟังที่เราพูด
อืม อืม
ก่อนที่จะได้อะไรเนี่ยไม่มีการสมัยเด็กผมอยากได้อะไรร้องกูอ้วกแต่เลี้ยงกับโฮมเนี่ยถ้าร้องไห้ถ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ทำให้แต่เราไม่ได้เป็นคนดุนะแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่แค่แบบ
อืม ไม่ขึ้นเสียงกับลูก
ไม่ลูกแบบร้องไห้ร้องอะไรลูกจะเอาเหรอจะเอาไม่ร้องไห้นะโอเคไหมเดี๋ยวป๊าป๊าไปนั่งด้วยโอเคไหมครับอ่ะหยุดร้องแล้วอ่ะป๊าป๊าอุ้มเขาก็จะรู้ว่า
อืม เป็นเหตุเป็นผล
ใช่เขาก็จะรู้ว่าอ่ะถ้าร้องไห้จะไม่ได้สิ่งที่ต้องการเราสอนเขาตั้งแต่เด็กๆเลย
นี่เราเธอเธอจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงลูกแบบตั้งอกตั้งใจเลี้ยงงานไม่ทำเลยเธอจะกลับไปเล่นละครหรือเปล่าเธอเพิ่งอายุน้อยๆอยู่สามสิบนิดๆเอง
ฮะ เล่น <laughs> เล่นแต่ว่ากะว่าเดี๋ยวรอลูกเข้าโรงเรียนจะจะกลับไปเล่นละครทุกวันนี้ผมยังทำงานปกติก็ยังเดือนนึงยังรับรายการเยอะอยู่เวลาถ่ายรายการทีนึงอ่ะบางทีผมก็จะให้แม่มาดูที่บ้านหรือไม่ผมก็ขับรถไปหาแม่เอาโฮมไปฝากตอนเย็นเสร็จงานก็ไปรับ
เออ
ผมก็จะรับงานไม่ไม่เย็นมากส่วนใหญ่จะรับงานไม่เกินสี่โมงเย็นเพราะว่าสี่โมงครึ่งผมต้องทำกับข้าวให้โฮม
ลูกเราจะเรียนสองภาษาไหมหรือเรียนอะไรยังไง
อยากให้เรียนสองภาษา
ไม่เรียนอินเตอร์
อยากให้เรียนอินเตอร์ไม่ก็สองภาษาดูก่อน
เออ
เพราะว่ามีเวลา
ดูดูก่อนว่าเราจะส่งไหวไหม
ใช่แต่นี่ก็ไปคุยกับพี่ภูมิณัฐเทพหัสดินคุยกับแอร์แอร์พันธิลาอะไรก็จะถามอยู่เฮ้ยเอาลูกเรียนไหนกัน
ทุกๆอย่าง อาแอร์ เราก็ต้องถามทุกๆคนรอบๆข้าง
ถามเราถามเป็นเป็นข้อมูลไว้
อืม
ว่าเราจะเอาไปเรียนที่ไหนเออต้องต้องต้องลองดูอะแต่อยากให้เขาได้ภาษาเพราะอย่างพูดตามตรงตัวผมก็ไม่ได้เก่งภาษาเลยมากอะพอฟังได้พูดได้นิดหน่อยแต่คืออยากให้ลูกอะเก่ง
อืม อืม ทุกคนไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกอะไรเลยการเลี้ยงลูกเลี้ยงมาสิบเดือนแล้วเธอเหนื่อยไหม
เริ่มเริ่มชิน
มีช่วงท้อๆไหมนึกในใจไม่เลี้ยงยากอย่างนี้ว่าเลี้ยงลูก
สามเดือนแรกสามเดือนแรกเขาตื่นทุกสองชั่วโมงไงหูท้อจะร้องไห้อะมันเครียดตรงพี่คิมเข้าใจไหมว่าเราจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อะสามเดือนอะทุกสองชั่วโมงอะ
มันมันก็จะมีความจับพลัดจับผลูแล้วนะการเป็นพ่อแบบอย่างเราเนี่ย
อืม อืม
แล้วอยู่ดีๆวันเนี้ยก็ต้องมาเป็นพ่ออย่างเต็มตัวเลย
อืม
เธอว่ามันมันเป็นไงมั้ง
แรกๆบอกเลยว่าเหนื่อยมันมันเหมือนเราได้เจริญเติบโตไปกับเขานะมันเติบโตไปด้วยกันนะรู้เลยว่าการเลี้ยงลูกมันเป็นแบบนี้เรา
อืม อืม อืม
เราแรกๆเราไม่เก่งหลังๆมาเหมือนเราอยู่กับเขาอะและถ้าเราอยากให้เขาเป็นเด็กที่ดีโตมาเป็นเป็นเด็กที่ดีที่ไม่เหมือนเราอะที่ไม่เหมือนเราอะ
<laughs> คุณไม่ดีตอนไหนคุณก็ด
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ดีขนาดนั้นอาจจะมีเกเรดื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออสุดท้ายแล้วเราก็ความเข้าใจลูกสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในตัวเราก็คือ
ี อืม
ทำความเข้าใจในตัวลูก
อืม
แล้วก็เจริญเติบโตไปด้วยกันค่อยๆศึกษาไปด้วยกัน
เมื่อก่อนนี้ความสุขของเราอยู่ที่ไหน
ติดเพื่อน
คือการไปอยู่กับเพื่อน
ใช่
นี่คือความสุข
ติดเพื่อนติดเพื่อนทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นปาร์ตี้อะพูดตรงๆเลยนะเออ
อ่า ทุกวันนี้
ทุกวันนี้ลูกนะทุกวันนี้นะผมอะไม่ค่อยได้ดื่มนอนเร็วตื่นเช้าอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกสุขภาพดีขึ้น
อืม
ไม่มีปวดจริงๆที่ชอบปวดท้องปวดหัวอะไรเงี้ย
อืม
สรุปที่เราเป็นอย่างเงี้ยเพราะตัวเราเองทั้งนั้นแหละ
มันก็จะเป็นวัยหนึ่ง มันก็จะเป็นวัยหนึ่ง
ใช่ใช่พอตอนนี้มาแล้วรู้สึกว่าเออมีลูกแล้วโอเคแล้วใครจะว่ายังไงลูกก่อนอ่ะอยากมาเที่ยวอยากไปไปได้แต่ว่ามาบ้านนะมาหลังลูกนอนก็ได้มาทุ่มนึงอ่ะลูกนอนแล้วแล้วก็กลับเที่ยงคืนนะ
อืม
เรามีระบบเหมือนกันถ้าเกิดเราไม่ได้ทำตามระบบที่เราวางแผนไว้เราจะไปสอนลูกได้ยังไงเพราะนั้นเราก็ต้องมีระบบระเบียบ
อืม เป็นคนที่แบบเป็นรุ่นแม่ที่ได้มาเจอ คือรู้จักพอร์ชมานาน พอร์ชก็คือเด็กผู้ชายซนๆปาร์ตี้เก่งๆ คนหนึ่ง แล้วก็แบบมึงมาพาโวยมันเป็นเด็กผู้ชายอะไรเงี้ย
<laughs> เออ
แต่มุมหนึ่งที่ที่ชอบกับเขาคือ คือรู้ตั้งแต่แรกที่รู้จักกันกับเขาว่าเขาเป็นคนอบอุ่น แล้วก็รักเพื่อนฝูง เป็นคนให้เกียรติคนรักเพื่อนฝูงรักอะไรการเป็นพ่อไม่ใช่จะเรียนหนังสือเปิดตำราแล้วจะทำให้คุณเป็นพ่อที่ดีได้
อืม
คุณต้องมีใจที่เป็นพ่อก่อน มีใจที่จะให้
อืม
พอมีใจที่จะให้ มีใจที่จะเมตตาเด็กคนหนึ่งที่แบบอ่ะมันเป็นลูกเราปั๊บ
อืม
แล้วก็เด็กคนนั้นสำคัญกว่าเรา ความสุขของเราย้ายมาอยู่ที่เด็กคนนี้ได้เมื่อไหร่ นั่นคุณกำลังมีสัญชาตญาณของความเป็นพ่ออย่างเต็มตัวเลย วันนี้ขอบคุณพอร์ชมากๆค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับคิม
ขอบคุณค่ะดูจนจบแล้วนะคะ มีคำถามท้ายรายการให้ลุ้นรางวัลกัน ถามว่าโฮมลูกชายของพอร์ช ศรัณย์ ชื่อนี้มาจากภาพยนตร์เรื่องอะไรนะคะ ทราบคำตอบแล้วนะคะ เข้าไปตอบคำถามได้ที่เพจ MY CHANNEL Official ของรางวัลของเราคือหมอนรองหลังเดลิเซีย หมอนที่ทุกบ้านควรมีค่ะ อาทิตย์หน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะ ติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยวันนี้ สวัสดีค่ะ เธอคือชอบเล่น เคยเห็นเด็กมือเห็นไหมเนี่ยเนี่ยทีมงานเรา อันนี้ของใครอันนี้เล่นไหมจับปูดำ